สวัสดีค่ะ พบกับ CMRU Library Channel เนื่องในโอกาสครบรอบ 100 ปี วันสถาปนามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ สำนักหอสมุดขอเชิญชวนทุกท่านมารับชมสื่อการเรียนรู้ของเรากันค่ะ และในวันนี้นะคะ พี่จอยออนวราใสคำจะมาแนะนำการใช้งาน EBSCO Discovery Service ค่ะ
EBSCO Discovery Service หรือเรียกง่ายๆว่า EDS นะคะ คือผู้ให้บริการเนื้อหาหรือ Content Provider ที่รวบรวมบทความหรืองานวิจัยจากหลายๆ ฐานข้อมูล เพื่อให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงเอกสารได้อย่างง่ายและก็สะดวกภายในกล่องสืบค้นเพียงแค่กล่องเดียวนะคะ โดยสามารถที่จะกรองผลการค้นหาและเข้าถึงเอกสารฉบับเต็มได้ในรูปแบบ PDF ไฟล์แล้วก็ HTML ค่ะการเข้าใช้งาน EDS นะคะ สามารถเข้าใช้งานได้ 2 รูปแบบค่ะ คือการเข้าใช้ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตของมหาวิทยาลัย โดยผ่านหน้าเว็บสำนักหอสมุดนะคะ www.lib.cmru.ac.th ค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ จะเจอกับคำว่า CMRU Discovery Service ตรงนี้นะคะ ให้กดแท็บตรงนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็สามารถที่จะพิมพ์คำสืบค้นได้เลยนะคะ แล้วก็กด Search ค่ะอันนี้คือการเข้าผ่านหน้าเว็บไซต์สำนักหอสมุดนะคะ หากเข้าใช้งานจากเครือข่ายภายนอกเนี่ยจะต้อง sign in ก่อนค่ะ ซึ่ง User ID นะคะคือ CMRU ค่ะ ส่วน Password จะเป็น library@2566 ค่ะ จากนั้นกด sign in ได้เลยนะคะ และให้เลือก EBSCO Discovery Service ตรงนี้นะคะ หรือ EDS เท่านี้ก็สามารถที่จะเข้าถึง EDS ได้จากที่บ้านหรือว่าเครือข่ายข้างนอกได้แล้วนะคะ การค้นหาใน EDS นะคะ จะมีอยู่ 2 รูปแบบก็คือการค้นหาแบบพื้นฐานหรือว่า Basic Search นะคะ ซึ่งค่าตั้งต้นเนี่ยก็จะอยู่ที่ Basic Search อยู่แล้ว ซึ่งเราสามารถที่จะพิมพ์คำค้นหาได้ทันทีเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ส่วนรูปแบบการค้นหาอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการค้นหาในขั้นสูงหรือ Advanced Search นะคะ ซึ่งจะอยู่เมนูข้างๆ Basic Search นะคะ โดยเราสามารถที่จะพิมพ์คำค้นหาหรือคีย์เวิร์ดที่ต้องการนะคะ แล้วก็เลือกเขตข้อมูล จากนั้นเราสามารถเลือกคำเชื่อมได้นะคะ รวมถึงการพิมพ์คีย์เวิร์ดคำที่ 2 หรือว่าคำที่ 3 ต่อได้ค่ะทีนี้มาดูผลการสืบค้นในหน้า EDS กันนะคะ หลังจากที่เราพิมพ์คีย์เวิร์ดลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ EDS เนี่ยจะมีฟังก์ชันที่ชื่อว่า Research Starter อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงหน้าแรกของผลการสืบค้นนะคะ เพื่อให้คำนิยามหรือหัวข้อย่อยนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับคำคีย์เวิร์ดที่เราสืบค้น เพื่อทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยได้ทราบข้อมูลเบื้องต้นก่อนการค้นหาเอกสารหรือว่าคำสืบค้นอื่นๆต่อไปได้ค่ะในหน้าผลการสืบค้นนะคะ เราสามารถที่จะจำกัดผลการค้นหาให้แคบลงได้นะคะ โดยไปที่เมนู Refine Result นะคะ ด้านซ้ายมือค่ะ เราก็สามารถที่จะจำกัดผลการค้นหาได้นะคะ อย่างตัวอย่างการจำกัดผลการค้นหาเนี่ย อย่างเช่น การเลือกเฉพาะเอกสารฉบับเต็มนะคะ หรือการเลือกประเภทของเอกสารค่ะ และเรายังสามารถเลือกหัวเรื่องอื่นๆได้ด้วยนะคะ ผลการค้นหาที่ได้เนี่ยก็จะได้ผลลัพธ์ที่น้อยลงนะคะ แล้วก็ได้สิ่งที่เราต้องการมากขึ้นค่ะ หากเราต้องการเข้าถึงเอกสารฉบับเต็มนะคะ เราสามารถที่จะกดเข้าไปในลิสต์รายการที่เราต้องการอ่านได้เลยนะคะ ภายในหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดของเอกสารนะคะ หากเราต้องการเข้าถึงเอกสารเนี่ย สามารถที่จะกดที่ PDF Full Text ตรงนี้ได้เลยนะคะ เอกสารที่ได้ก็จะอยู่ในรูปแบบ PDF ไฟล์ค่ะ ในหน้านี้นะคะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าด้านขวามือเนี่ยจะมีแถบเมนูเครื่องมือต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Google Drive OneDrive นะคะ ก็คือการบันทึกเอกสารไปยัง Google Drive หรือว่า OneDrive ค่ะ การ add to folder นะคะ เพิ่มบทความหรือว่าเพิ่มเอกสารลงในโฟลเดอร์ การพิมพ์เอกสาร การส่งเอกสารในอีเมลนะคะ การเซฟหรือว่าการบันทึกเอกสาร รูปแบบการเขียนอ้างอิง การส่งออกเอกสาร การเพิ่มข้อความลงในเอกสาร แล้วก็ลิงก์เอกสารแบบถาวร หรือที่เรียกว่า permalink นะคะ เมนูที่อยากจะแนะนำให้ใช้นะคะ ก็คือเมนู Cite นะคะ หรือเมนู รูปแบบการเขียนอ้างอิงนะคะ โดยเราสามารถที่จะเลือกรูปแบบการเขียนอ้างอิง อย่างเช่น รูปแบบ APA ในเวอร์ชันที่ 7 ได้นะคะ โดยตรงนี้ค่ะเราสามารถที่จะ Copy แล้วก็เอาไปวางไว้ที่บรรณานุกรมท้ายเล่มของเราได้เลยนะคะ อีกหนึ่งเมนูที่อยากแนะนำนะคะ คือ Permalink นะคะ จะเป็นลิงก์ถาวรหรือว่าลิงก์ที่ไม่มีวันหมดอายุนะคะ เมื่อกดแล้วเนี่ยก็จะปรากฏลิงก์ตรงนี้มา โดยเราสามารถ Copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่งไปให้กับผู้อื่นเพื่อที่จะได้เปิดเอกสารหน้านี้ได้โดยที่หน้าเว็บไซต์เนี่ยไม่มีวันหมดอายุนะคะ
ทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารของสำนักหอสมุดเพิ่มเติมได้ที่ www.lib.cmru.ac.th หรือที่แฟนเพจ Facebook สำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ
และขอฝาก LINE Official ของสำนักหอสมุด สามารถสแกน QR Code นี้ได้เลยนะคะ
และในตอนหน้าพี่จอยและทีมงานจะนำความรู้อะไรมาฝาก อย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ